ครับมาดูอีกประเด็นหนึ่งที่เราตามกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเรื่องของเกาะกูดนะครับที่ยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องแม้จะมีรัฐมนตรีหลายคนออกมาย้ำนะครับว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นั้นไม่ได้ทำให้ไทยเราเสียดินแดนซึ่งในวันเสาร์นี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็จะลงพื้นที่เกาะกูดเพื่อไปยืนยันให้ชัดเจนว่าประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าของเกาะกูดทำให้ประชาชนมีความสบายใจและมั่นใจมากขึ้นครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกครับว่าจะไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนที่อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้โดยจะเดินทางไปยังหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดกองทัพเรือเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจดูแลทุกสุขกำลังพลและหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดที่เฝ้าอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณเกาะกูดและเพื่อไปยืนยันให้ชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นเจ้าของเกาะกูดและบนเกาะกูดเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งมีหน่วยราชการและประชาชนอาศัยอยู่จะทำให้ประชาชนมีความสบายใจและมั่นใจขึ้นส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการพูดที่เลื่อนลอยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเพราะที่ผ่านมาเกาะกูดเป็นของไทยมาโดยตลอดไม่เคยเป็นปัญหาเพียงแต่หยิบยกขึ้นมาเพื่อสร้างประเด็นทางการเมืองอีกทั้งหลายรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีการให้การสนับสนุน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะถือเป็นกลไกและเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ที่สุดในการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันบนความพึงพอใจของทั้งสองประเทศโดยยืนยันจะรักษาผลประโยชน์และทุกๆอย่างที่เป็นของประเทศไทยและคนไทยให้ได้มากที่สุด
ตามสนธิสัญญาเนี่ยเกาะกูดเป็นของไทยมาตั้งแต่ต้นยังไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฝ่ายเขมรก็ไม่ได้เคลมเรื่องนี้เขาก็ยอมรับในอันนี้นะครับเพราะนั้นประเด็นที่เอาเรื่องเกาะกูดไปพูดว่าจะยกให้ยกนี่เนี่ยมันมันไม่มีความเป็นจริงและมันไม่เกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู เลย นะครับเพราะฉะนั้นเกาะกูดเนี่ยยืนยันนะครับยังไงก็เป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐบาลท่านนายกก็ได้ประกาศแล้วว่าเราจะไม่ยอมเสียดินแดนตรงนี้ไปนะครับ จะรักษาไว้เท่าชีวิตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ยืนยันได้ชัดเจนนะครับเรื่องเกาะกูดแล้วก็ขณะนี้เรามีทั้งหน่วยราชการต่างๆอยู่บนนั้นนะครับเรามีกองทัพเรือซึ่งเป็นหน่วยที่ดูเส้นเขตแดนต่างๆเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้ยุติเรื่องนี้ได้เพราะเป็นการพูดที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงทุกหน่วยงานยืนยันว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นกลไกที่ดีที่สุดในการที่เจรจาเพราะนั้นตั้งแต่นั้นมาคุณอภิสิทธิ์ยกเลิกนี่ไม่จริงนะไม่ได้ยกเลิกเพราะนั้นดำเนินการมาตลอด <coughs> โดยเฉพาะปีห้าเจ็ดเนี่ยที่ยืนยันตรงนี้สมัยต่อมาจากนายกท่านประยุทธ์ท่านก็ดำเนินการต่อและท่านประวิตรก็เป็นตัวแทนไปเจรจา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับในช่วงนั้นนะครับในฐานะที่เป็นรองนายกความมั่นคงเพราะนั้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนๆก็ตามหรือพรรคการเมืองไหนก็ตามมาพูดเรื่องนี้ต้องกลับไปดูประวัติศาสตร์และไปดู ดูข้อตกลงสนธิสัญญาระหว่าง สยามกับฝรั่งเศสนะครับเพราะนั้นอย่าถามอะไรที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
สำหรับความคืบหน้าการเสนอคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค Joint Technical Committee หรือว่า เจ ที ซี นั้น นายภูมิธรรมก็ย้ำนะครับว่าจะมีการแต่งตั้งแน่นอน น่าจะไม่เกิน สอง สัปดาห์นี้ โดยส่วนใหญ่ตามโครงสร้างเดิมให้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเป็นประธานคณะกรรมการ และกรรมการก็จะประกอบไปด้วยตัวแทนของกระทรวงกลาโหม กระทรวงพลังงาน กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงการคลังรวมถึงคณะกรรมการกฤษฎีกาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมทั้งจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการอีกสองชุดที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรพื้นที่ทางทะเล หรือคณะกรรมการที่จะเจรจาในเรื่องเหล่านี้